ดูเลย ขั้นตอนยื่นอุทธรณ์ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องดำเนินการให้เสร็จภายในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ ขั้นตอนทำอย่างไร ฟังรายละเอียดพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ดูเลย ขั้นตอนยื่นอุทธรณ์ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องดำเนินการให้เสร็จภายในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ กระทรวงการคลังชี้แจงขั้นตอนการยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน โดยผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่ วันที่ 1 มีนาคมถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 สามารถดำเนินการผ่าน 2 ช่องทางดังนี้ 1. ยื่นอุทธรณ์ผ่านออนไลน์ที่เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา ถึง 23 นาฬิกา ของทุกวัน โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนและวันเดือนปีเกิดแล้วคลิกปุ่ม ตรวจสอบข้อมูล ระบบแสดงผล ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ ให้คลิกปุ่ม ผลการตรวจสอบ 2. กรอกวันเดือนปีเกิดตามที่ระบุบนบัตรประจำตัวประชาชน และรหัสเลเซอร์ ID หลังบัตรประจำตัวประชาชนและคลิกปุ่ม ยืนยันตัวตน 3. ให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ และคลิกปุ่ม ยืนยันการอุทธรณ์ 4. เมื่อคลิกปุ่ม ยืนยันการอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วระบบขึ้นข้อความสำเร็จ ให้คลิกปุ่ม ตกลง 5. ผู้ลงทะเบียนพิมพ์เอกสารการขออุทธรณ์โดยคลิกปุ่ม พิมพ์เอกสารยืนยันการอุทธรณ์กรณีที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์หนี้สิน ผู้ลงทะเบียนจะต้องพิมพ์เอกสารเพื่อใช้ประกอบการขอแก้ไขข้อมูล 2. ยื่นอุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงาน ทั้งนี้ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนก่อนดำเนินการยื่นอุทธรณ์กับเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้เมื่อยื่นอุทธรณ์ทั้งสองช่องทางแล้วหากต้องการตรวจสอบหรือขอแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติม ให้ติดต่อที่หน่วยงานตรวจสอบด้วยตนเอง หรือเป็นไปตามเงื่อนไขที่หน่วยงานตรวจสอบกำหนด เพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องโดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 นี้ สำหรับกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาตรวจสอบสิทธิหรือยื่นอุทธรณ์ได้ด้วยตนเอง สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นดำเนินการแทนได้ โดยใช้เอกสารดังนี้ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง 2. หนังสือมอบอำนาจ ดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง 4. สำเนาบัตรประจำตัวคนพิการพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง ถ้ามี หรือใบรับรองแพทย์ ถ้ามี ทั้งนี้จะต้องดำเนินการแก้ไขข้อมูลและยื่นอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 เช่นกัน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจ Facebook คุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ